น่ารักน่ารักทุกคนเนาะ ว่าแต่เขาทำอะไรอยู่วะ ทีมงานน่ารักครับ
นี่ ขออนุญาตอยากแนะนำตัว เพราะว่ามาคอย เอาจังสิขอจากสองนาทีสิ จีแนะนำตัว ตาม
กำลังเติมทิชชู่ในห้องน้ำ
อืมปะติงปะติงปะติง
หน่วยเติมทิชชู่ในห้องน้ำคนเยอะ
찰리! 자, 어, 오, ตกใจ 찰리! Come, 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 come. I want you, I want you for your song. Wait.
โอ้ I I I list I heard long time แล้ว
ขออนุญาตแนะนำตัวตัว เพราะว่ามาทออีหลี เอาจังสิขอจากสองนาทีสิ แนะนำตัว เป็นกลุ่มปูนไซส์ผิวบอกเขา เอ้ย here. โอเค น้ำตัว เป็นคุณผมสั้นผิวบอกเขาสั่งได้เต็มแขน แขน อยากเป็นแฟนกับเจ้าสิได้ปะ
Hey, you forget you อ่ะ You forget you heal.
ได้ปะ อยากเป็นแฟนกับเจ้าสิได้ปะ You guys
No.
เป็นคนตื้อๆมึงมึง.